สวัสดีครับผมร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมพามาชมเป็นโต๊ะหมู่โมเดิร์นนะครับผมทันสมัยไม้สักที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบใหม่เข้ามาเลยนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะเคยเห็นผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็นสีเส้นขาวคลิปที่แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้แต่วันนี้มีโอกาสครับทำเป็นสีเนื้อไม้ออกมาแบบนี้เลยผมเลยขออนุญาตถ่ายคลิปพาคุณผู้ชมแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube Channel ทุกท่านเลยมาชมกันนิดนึงเบื้องต้นก่อนครับคุณลูกค้าราคานะครับถามกันมาทุกคลิปเลยคลิปนี้จัดให้ครับเปิดไปเลยนะครับรุ่นนี้โต๊ะหมู่พระที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้าโมเดิร์นแบบนี้นะครับหลังนี้สีเนื้อไม้ราคาอยู่ที่ 26,900 บาทครับสีเสี้ยนขาวนะครับอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมพาชม 28,900 บาทต่างกัน 2,000 บาทถามว่าต่างกันเพราะอะไรหนึ่งเลยครับคุณลูกค้าทำยากกว่าแค่นั้นเองนะครับต้นทุนสีต่างกันเท่านั้นเองไม้ทุกอย่างเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าราคาท่านใดบอกว่าแพงนะครับนิดนึงคุณลูกค้าครับราคานี้หน้าร้านมีส่วนลดให้นะครับแล้วก็จัดส่งนะครับอยู่ใกล้ไกลคุณลูกค้าสอบถามมาได้เลยอยู่แถวไหนนะครับแจ้งมาเดี๋ยวเราจะคำนวณเส้นทางแล้วก็ลองดูราคาให้แล้วกันครับว่าลดได้ไหมหรือว่าอาจจะขอราคานี้ส่งให้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับยังไงทักมาได้เลยครับคุณลูกค้าถ้าท่านใดสนใจนะครับขนาดของเจ้าตัวโต๊ะหมู่ก่อนเลยครับคุณลูกค้าลึกจากหน้าถึงหลังนะครับอยู่ที่60เซนยาวซ้ายไปขวาอยู่ที่1เมตร20ครับสูงของฐานนะครับอยู่ที่60เซนสูงรวมทั้งหมดอยู่ที่เมตร15ครับคุณลูกค้า80เมตร20 60เมตร15ครับประมาณนี้ครับคุณลูกค้า ฐานพระบางท่านอาจจะบอกว่าดูในวิดีโอเล็กหรือใหญ่ไม่ทราบนะครับหยิบตลับเมตรมาเลยคุณลูกค้าหรือว่าไม้บรรทัดก็ได้ครับวัดตามผมไปเลยนะครับพระประธานลึกอยู่ที่9นิ้วครึ่งยาว16นิ้วครึ่งครับคุณลูกค้าฐานบนก่อนนะฮะพระประธานลึก9นิ้วครึ่งยาว16นิ้วครึ่งนะครับถัดลงมาแถวกลางครับคุณลูกค้า2แถว แถวกลางนะครับแถวกลางเนี่ยยาว16นิ้วครึ่งเท่ากันทั้ง3ชั้นเลยแต่ลองลงมาชั้นกลางกับชั้นล่างนะครับลึกอยู่ที่8นิ้ว2ชั้นนะ8นิ้วบนสุดเนี่ย9นิ้วครึ่งนะครับถัดมาซ้ายขวาคุณลูกค้าซ้ายกับขวาบนนะครับซ้ายกับขวาบนลึก9นิ้วครึ่งเหมือนกันแต่ยาวแค่11นิ้วครับคุณลูกค้าย่อมลงมาหน่อยนะครับ เหมือนกันถัดลงมานะครับยาว11แต่อยู่ลึกแค่8ยาว11ลึกแค่8นะครับลูกค้าประมาณนั้นครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ช่วยทีหนึ่งคุณลูกค้านิดนึงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงตลับเมตรนิดนึงนะฮะ นี่เลย14นิ้วครับคุณลูกค้าผมขออภัยด้วยนะครับยาว14ครับแถว2นะผมก็ว่าคลับคล้ายคลับคาอยู่แถว2ยาว14คุณลูกค้าขออภัยแก้ไขครับตรงนี้นะฮะยาว14ลึก8ครับยาว14ยาว14นะครับลึก8อันนี้ยาว16ครึ่ง16ครึ่งยาว14 14ครับ 14 เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่อันนี้ลึก 9 นิ้วครึ่งอันนี้ลึก 8 นิ้ว 8 นิ้วนะครับประมาณนี้เป็นหมู่ 9 ครับคุณลูกค้าครับวางพระก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านใดที่องค์พระใหญ่ๆผมว่าพอวางได้พอสมควรเลยแล้วก็น่าใช้ครับเป็นชุดกำลังดีไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับกำลังน่ารักเลยครับคุณลูกค้า80 เมตร 20นะครับแล้วก็ที่เห็นเลยปุ่มจับมีก็คือจะมีลิ้นชักให้คุณลูกค้าดึงออกมาเล็กน่ารักมากๆครับคุณลูกค้าซ้ายขวาเป็นลิ้นชักไม่ใหญ่มากไม่ลึกมากนะครับแต่เหมาะสำหรับกับการเก็บพระเครื่องครับคุณลูกค้าท่านใดที่พระเครื่องเยอะๆวางสามารถเก็บปิดเก็บเข้าไปคุณลูกค้าสวดมนต์ไหว้พระบูชาท่านไปในตัวได้เลยนะฮะแล้วก็ตรงกลางนี้เป็นลิ้นชักใหญ่ขึ้นมานิดนึงด้านบน3ลิ้นชักนะครับคุณลูกค้าแล้วก็นิดนึงครับโต๊ะหมู่เราแบ่งเป็น2ชั้นนะครับก็คือชั้นบน1ท่อนท่อนล่าง1ท่อนนะครับ2ชิ้นแบบนี้เลยในชิ้นล่าง1ชิ้นในชิ้นบนอีก1ชิ้นครับประมาณนี้2ชิ้นนะครับต่อกันเทิร์นกันตรงนี้ครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างคุณลูกค้าที่เห็นตรงหน้าเลยเป็นถาดวางของถวายนะครับลูกค้าไม่ใช้คุณหรือว่าคุณลูกค้าใช้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จงานไหว้พระวันพระเสร็จปุ๊บคุณลูกค้าดันเก็บเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเรียบร้อยประมาณแบบนี้เลยนะครับลงมาด้านล่างมาพร้อมกับลิ้นชักด้วยกันถึง6ลิ้นชักครับคุณลูกค้านี่ครับ1 2 3 4 5 6ที่เห็นเนี่ยที่ติดปุ่มเป็นลิ้นชักหมดเลยนะครับคุณลูกค้าครับเก็บของได้จุใจมากๆแล้วดูลิ้นชักนี้ครับลึกมากๆนะครับใหญ่มากๆเลยเนี่ยครับ มีลิ้นชักให้เก็บของเยอะมากๆเลยครับคุณลูกค้า โมเดิร์นครับทันสมัยใช้รุ่นใหม่ๆคุณลูกค้าข้อดีของตัวนี้เลยก็คือ1คุณลูกค้าเสียพื้นที่ไปแต่ไม่เสียพื้นที่การใช้งานนะครับด้านล่างไม่ต้องปล่อยโล่งมีเก็บของเก็บอะไรได้ด้วยแล้วก็มาด้านล่างเป็นบัวทึบเต็มครับแข็งแรงทนทานการันตีฮะ ผมขออนุญาตให้ดูด้านข้างนิดนึงประมาณนี้ครับ ด้านหลังครับเดี๋ยววนดูนิดนึงครับนี่ครับไม้แท้นะครับไม่มีไม้อัดนะคุณลูกค้าครับนี่เลย ดูครับ ฟังเสียงแล้วกันฮะ เนี่ยครับ การันตีครับคุณลูกค้าครับในลิ้นชักขอหน่อยนึงเนี่ยครับ เนี่ย ไม้แท้ครับคุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวเลยนะครับของผมการันตีไม่มีไม้อัดปนนะครับไม้สักเลยนะครับประมาณนี้เลยครับท่านใดสนใจมาชมสินค้าหน้าร้านได้เลยครับคุณลูกค้าเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับคุณลูกค้าครับราคาทุกอย่างอะไรเปิดให้หมดแล้วอยากทราบอะไรอยากจะสอบถามอะไรคุณลูกค้าสอบถามมาได้เลยทางเพจ Facebook จะเร็วหน่อยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบกลับนะครับหรือไม่งั้นก็โทรสอบถามที่เบอร์ก็ได้ใต้คลิปเลยครับผมแล้วก็ Line ID ก็ได้นะครับสะดวกทางไหนจัดทางนั้นเลยครับคุณลูกค้าครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันครับคุณลูกค้ามีพนักงานตอบกลับให้อยู่ตลอดเลยนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับคุณลูกค้าครับผมขออนุญาตพาเขาเรียกว่าขอตัวเราท่านไปก่อนเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็ประมาณนี้พอนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณลูกค้าครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงครับที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัวลาท่านไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ